สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ
อ่ะครับ
วันนี้เราก็อยู่ในงาน BGPU watch Party นะคะ เป็นการแข่งขันระหว่าง BGPU พบกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่เขาไปแข่งที่ญี่ปุ่นแต่เราอ่ะจะถ่ายทอดสดให้ดูที่ฮอลล์ของเรา
อ๋อนี่ครับสาวๆครับ
ดื่มแล้วก็เมนูอาหารด้านในได้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกสักครู่สวัสดีค่ะ
นี่ครับอันนี้มุ้ยธีรศิลป์ครับ
ครับผมก็ สวัสดีแฟนบอล BGPU ทุกคนนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน วันนี้ครับ ได้มาดูเพื่อนแข่งด้วย แล้วก็ได้มาแบบว่าบรรยากาศกองเชียร์ของจากแฟนบอล BGPU ที่
ครับนี่ผมโยครับ yosunova อันนี้ก็ใครครับแนะนำตัวหน่อย
วุฒิวุฒิเด็กวัดครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปในงานกันครับเราจะไปดูถ่ายทอดสดกันใช่ป่ะ
ได้ครับผม
โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อนครับ เอ้ย นี่อะไรนะครับ
อันนี้หย่อนใส่กล่อง
หย่อนใส่กล่อง
แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน อันนี้มีคูปองมีมูลค่าห้าสิบบาท
โอเค
ค่ะ
โอเค อ้าวทำไมได้สองใบอ่ะ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ
อ่ะครับ
วันนี้เราก็อยู่ในงาน BGPU watch Party นะคะ เป็นการแข่งขันระหว่าง BGPU พบกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่เขาไปแข่งที่ญี่ปุ่นแต่เราอ่ะจะถ่ายทอดสดให้ดูที่ฮอลล์ของเรานั่นเอง
อ๋อครับ นะฝากฝากเชิญชวนหน่อยเลยเดี๋ยวพี่จะลงในเพจของพี่
มาเจอสาวๆและทีมของเรา
นี่นะครับ
บอกเลยว่าของรางวัลเยอะมากเซอร์ไพรส์นักกีฬาก็จะมาเชียร์กับเราด้วย และที่สำคัญคือด้านในคือมีวงที่แบบโอ้โหสนุกมันไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นแน่นอน
นั่นเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค วันนี้มีโปรอะไรป่ะแถมอะไรป่ะ
ตั๋วฟรีหกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว
ส่งลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วซื้อครบเท่าไหร่อะไรแก
ทานได้จับได้จับ
อ๋ออันนั้นเหมือนเดิม
จับการ์ด
โอเคโอ้ยวันนั้นทำไมวันนั้นพี่ซื้อไปต้องสามพันไม่เห็นได้เลย
วันนั้นเป็นบอลถ้วยแต่นี้เป็น เอ ซี แอล
อ๋อถึงให้ใช่ป่ะโอเคนี่คือออกบูธครับ นี่เลย เชิญชวนหน่อยเลยเชิญชวนหน่อย
มาดูบอลกัน บีจีพบฟรอนตาเล่วันนี้ที่ บี จี ฮอลล์ค่ะ
อันนี้ น้องกิ๊กครับ สวยแล้วแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
เตยค่ะ
เออรู้สึกว่าเขามี เอฟ ซี ด้วยนะ
อ๋อ
ใช่โอเคครับเชิญชวนหน่อยเร็วกินนี้กิ๊กเชิญชวนละ
พี่แฟนคลับนะคะให้มาเชียร์ BGPU นะคะวันนี้
โอเคครับ
รับรองว่าได้เจอแฟนได้เจอนักบอลแน่นอนวันนี้
ไม่ผิดหวังได้ได้แต้มกลับกลับมาแน่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หายไปหลายนัดเลย สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับเดี๋ยว
เพิ่งฟื้นร่างกายไม่ดี
เหรอถึงว่าหายไปหลายนัดเลยเลยบอกลูกสาวพี่บอกว่าคิดถึงฝากคิดถึงพ่อด้วย ไม่ไปเลยเนี่ย
หรือแมตช์ชนเจอกัน
หายไปกี่นัดนะ
สองนัดไงบุรีรัมย์กับพัทยา
ใช่ป่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวไงเราไปเชียร์ด้วยกัน
ชลบุรี
โอเคครับนี่พี่ติ๊กครับสวัสดีครับ มีอะไรจะให้ ขอบคุณครับนี่พี่หญิงครับ สวัสดีครับเฮ้ยเริ่มเลยเหรอ
เอาผ้ามันคอมาด้วย
แน่นอน นี่ครับอันนี้นิวครับ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะ
ห้าโมงห้าโมง
สวัสดีครับ
แพ้
วันนี้เราจะได้แต้มกลับบ้านปะ
เอานะลุ้นยาวๆ
ดูยาว
เขาอาจจะไม่เอาแล้วล่ะ เขาอาจจะพักตัวแล้วล่ะนะ
จริงปะ เฮ้ยไม่ได้เราต้องเอาแต้มมาหน่อยนะพี่เดี๋ยวเรามาเชียร์ด้วยกัน ครับ ทำไมวันนี้มาคนเดียวอ่ะหรือว่ายังไม่มากัน
ก็กำลังมาครับ
นะฮะวันนี้ผลเป็นไงขอให้ได้แต้มหน่อยนะ ฮะ
สักแต้ม
<laughs> เดี๋ยวเรามาเชียร์ด้วยกัน ที่ป่าธงครับ วันนี้ฉายเดียวก่อนพี่อ้วนครับพี่อ้วนกับพี่อะไรนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเชียร์ด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแนะนำหน่อยเป็นเครื่องดื่มอะไรครับ
เป็นเครื่องดื่มสิงห์นะครับ สิงห์โซดาสีเขียวเนี่ยมาเป็นรสใหม่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ลองยางลองยาง
อร่อยมากลองแล้ว
โอเคแนะนำแนะนำ
ซื้อติดบ้านไว้
โอเคครับตามนั้น นี่ภาพบรรยากาศครับ ว่าไงอาร์ต ไอเจ อันนี้ภาพบรรยากาศครับในฮอลล์อันนี้ก็รอ แข่งอยู่ครับสักพัก วันนี้จะได้แต้มไหม <laughs>
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้ใส่เสื้อโดดเด่นที่สุดเลย
ไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่า เพราะว่าให้ชาวบ้านเขาสวยไงคะ
<laughs>
วันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาเอาแต้ม
ใช่อยากได้แต้มนะแต้มเดียวก็ยังดีเป็นอย่างน้อย
อยากได้มากสาธุ
<laughs> โอม
เจ้าที่เจ้าทางช่วยด้วย
โอมเพียงปึ้งกเกย <laughs> โอเค ใช่ป่ะแม่ขอแต้มเถอะวันนี้
ฮะ
ขอแต้มสักหนึ่งแต้มก็ยังดี
ขอขอขอแต้มไม่ไม่ทายหมดขอแต้ม
ค่ะ
นะคะ
นี่หล่อนะ
ฮะ
ลูกแม่เดี๋ยวนี้หล่อนะ
รอรอไม่เขากะเขาจะมีแฟนแล้ว
จะแต่งงานแล้วใช่ไหมครับ โมงจะแต่งงานแล้วใช่ไหมครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะงานแต่งเมื่อไหร่อ่ะ <laughs> อ้าวจริงเหรอครับ อันนี้สุดสวยที่สุด อ่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเจอกันอีกแล้ว
มิ้นท์ค่ะนิยาลินปฐมรัตน์
โอเคครับวันวันนี้มีความรู้สึกไงครับที่เอ่อกับ บี จี อ่าฝากฝากแฟนบอลก็ได้ บี จี
อะไรนะคะ
ฝากแฟนบอล บี จี หน่อยก็ได้ครับให้ส่งกำลังใจเชียร์เงี้ย
ก็ วันนี้นะคะก็ ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยเนาะที่อยากจะดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่ในบ้านแล้วแหละที่จริงอ่ะมินก็คิดว่าวันนี้นักเตะทุกคนก็เต็มที่นะคะหมายถึงทีมงานทุกคนก็เต็มที่ก็ฝากแฟนๆนะคะ
ครับ ครับ
บี จี แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับอันนี้ถ้าเกิดมา บี จี นะจะจะเจอน้องมินตลอดนะครับ
ก็ ถ้ามินได้มามีโอกาสได้มาก็มาค่ะ ถ้าได้ลงมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็มาตลอด
อ๋อแฟนบอล บี จี ทักทายได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
ครับแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับ
เออวันนี้ก็ ไปบ้านเขาเนาะ
เอ
เราก็ ไปทำเต็มที่แล้วกัน ถ้าดวงเข้าข้างเราก็ขอชนะละกันค่ะ
ขอแต้มกลับมาก็ยังดีนะ
ใช่ขอแต้มกลับมา
โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะครับครับขอบคุณครับ เท่าไหร่
สองหนึ่งค่ะ
ฮะ
สองหนึ่ง
เขา
เขา
<laughs> นี่เจอเจอกับญี่ปุ่นนี่เคยเชียร์บีจีบ้างป่ะ
ไม่เคย
<laughs> โอ้น้องเราไม่เคยเชียร์บีจีเลยนะเจอญี่ปุ่นอ่ะ
เชียร์แต่อีฟาน
อ่าใช่ไหมเด้เด้ถ้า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 เจอถ้าเจอสิงคโปร์อ่ะเขาเชียร์อะไร
เชียร์สิงคโปร์
เชียร์อะไรนะครับ
เชียร์สิงคโปร์
โอโอเค
ทีมชาติก็เชียร์สิงคโปร์
แน่นอนยกนิ้วให้
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ สวัสดีครับพี่ ไม่ไปญี่ปุ่นเหรอ ครับพี่เอ๋ <laughs> นี่ตอนแรกนึกว่าเราไปญี่ปุ่นก็เห็นอยู่กับพ่อแม่ลูกเอาไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป ให้พี่ๆเขาไปมา
เอ่อโอเคท่าหน่อยท่าหน่อยท่าหน่อยท่าเรานั่นแหละท่าเขา เขามีท่าเขามีท่าครบอะไรนะครบพันเหรอ ครบพัน แล้วจะได้จับนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้จับอันนี้ครับครบพัน ครับไม่มีถุงให้เหรอ หมดแล้วเหรอ เนี่ยแครอทมาครับ เสียดายไม่มีถุงเลย จับฉลากครับ อ่า โอเคครับอันนี้จับฉลาก โอเคได้อะไรอ่ะรางวัลใหญ่ได้อะไรกรอบรูป นี่ครับ ครบหนึ่งพันบาท ว้าว บาท โอเคได้ปะ ไม่ได้โอเคได้ครับโอเคนะครับ
สำหรับพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่วันนี้พกกระเป๋าสตางค์มา
นี่คือภาพบรรยากาศครับ
ใครพกกระเป๋าสตางค์มาบ้างคะ
นี่เลย
ไหนไหนไหนโอเค
กระเป๋าสตางค์
บ้างและและในนั้นต้องมีอะไรคะ ในนั้นต้องมีเหรียญค่ะ
หมดหรือยังหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
ไวมาก
หมด
ก็เห็นเคยไปมาแล้วก็รู้
โอ้โหจำไม่ได้แล้วครับ เมื่อกี้ดู
นะครับผู้รักษาประตูโอ้
เท่าไหร่สกอร์ อันนี้ครับบีจีครับปทุมใส่เสื้อสีขาวนี่เจ
จับจ้องอยู่ที่ ชนาคุงใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
ชนะคุงครับชนะคุง
ทีมเยือนออกบอลก่อน
เชียร์แล้วครับ
บอลของทาง บีจี ตั้งที่แดนหลัง ฝ่ายใกล้ๆชนะพัฒน์ ทิ้งบอลยาวเป็นข้างบนครับ
ว้าว จัดอะไรไปน้อง
ไก่ทอดครับ
โอเคเดี๋ยวไปเชียร์กันอันนี้เบียร์ครับ
อิสกะ ทำสมาธิค่อยๆย่องเลือกมายิงตรงนี้นิ่งเลยครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับคาวาซากิฟรอนตาเล่จากทางยาสุโตะวากิสกะ
ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะจุดโทษนะครับ
โอ้โหไม่ไม่ไม่ท ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะเป็นไงอ่ะ
นี้
ไม่ทัน
เข้าทางชนาธิปแล้วก็ดึงจังหวะแล้วยิงลูกนี้นิ่มๆไปเลยครับยิงยิงเก่าได้ครับเหมือนเขียน story เอาไว้ชนาธิปสรงกระสินธ์ดึงจังหวะรอจังหวะแล้วงัด
โอ้ย ไอ้เนี่ยไอ้ส่งให้เจยิงครับส่งให้เจยิง
ให้เพื่อนชนาธิปไปอ่านทางได้ครับแล้วดึงจังหวะหลอกหนึ่งทีแล้วยิงนิ่มๆเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบีจีปทุมยูไนเต็ดตีเสมอได้สำเร็จครับ
วันนี้จะเป็นยังไงก็ถือว่าได้สู้สนุกแล้วนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศครับภาพบรรยากาศ
สมศักดิ์ศรีนะครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เจอบีจีสองพัน
มากินนี้กำลังเดินออกไปซื้ออยู่เลยยิงได้โอ้เสมอแล้วครับ ไปซื้อเบอร์เกอร์เลยยิงได้พอดีได้วิ่งเข้ามาเลย
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวเอาคนพากโดนเอง มาก่อน ให้มาตรงนี้โอ้โหแต่ดูสูงมาสกัดทิ้งได้ครับสารัต ในหัวทิ้งกัน
<laughs>
วิ่งขา ให้ สกัดมาอาผู้ผิดไม่ว่าอะไรครับแต่ว่า ไม่ได้
สวัสดีครับ
วันนี้ครับพี่
วันนี้ไม่ถ่ายเหรอ
วันนี้ไม่ถ่ายวันนี้
วันนี้มามีความสุขโอเคหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งนะโอ้
ทีนี้ซื้อซื้อเบอร์เกอร์ปุ๊บยิงเข้าเลย
ยิงเข้าเลย
พี่เลยต้องมาซื้ออีกอันหนึ่งอะเนาะจะได้ยิงสองศูนย์
พาน้องมาซื้อเบอร์เกอร์
อันนี้น้องเหรอครับ <laughs> โอเค นี่ครับเดี๋ยวเราจะกินเบอร์เกอร์กันคราวนี้ได้กินแน่นอน อันนี้มีอะไรบ้างครับพี่เบอร์เกอร์เนื้อ อ๋อไปขายทุกนัดป่ะครับหรือว่าเฉพาะอันนี้ โอเคครับ
เซฟได้ไหมครับกิติพงศ์เลือกไปตรงนี้แล้ว สุดท้ายบอลที่บอลของยิสกานี่ยังกลายเป็นวิ่งเข้าไปได้ครับขึ้นนำสอง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดน้องสุดยอด
ชนาธิปสรงกระสินธ์ฮะ
สุดยอดสุดยอด
ยิงจังหวะลูกนี้บอลบอลยาว โอ้โหบอล
ผีจับยัดครับชนะเลยครับโอ้สุดยอด
ท้ายตกชนาธิปสรงกระสินธ์ คนเดียวสองประตูครับจังหวะยิงในบอลไปมือหนักนะครับแล้วมันลอยข้ามจองทอระยองเข้าประตูไปเป็นประตูสองสองครับตัวทีมก็ถึงกันพอดีครับนาทีเดียวสามารถกลับสู่เกมได้ครับบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ
นี่คือภาพบรรยากาศสุดยอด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 
ใจแล้ว เขารอเอานัดเดียวนัดเดียว
สุดยอด
ฉีกไปเลยฮะ โอ้ยเอาทิ้งเข้าไป
นี่คือ ตีบอกได้ครับสองสอง
แน่นอนนะครับ
แล้วนะไม่รู้แสนเท่าไหร่ดูกันเยอะครับ
นี่ภาพบรรยากาศครับ
ไม่มีแสนสาหัสแน่นอนนะตอนนี้สองสองถือว่าได้เฮสองทีแล้วนะครับครับแต่ค่อยว่ากันอีกที
อ่า สิทธิโทษนะครับไม่เกี่ยวผมนะครับ
นี่ฮะกล้องโฟกัสจับมาเลยครับชนาธิปสงกระสิน เจ้าตัวก็ไม่ได้ยินดีอะไรมากเพราะว่าเจอทีมเก่าด้วยนะครับ
ลาลา โอ้ยเท่วันนี้เออสีดำนี่ละครละครวันนี้เขาเขียนมาแล้วว่าเจเป็นพระเอกอยู่คนเดียว
เขาเขา
ยิงสองลูกแล้ว
ในในโซเชียลเขาบอกว่าเจจะยิงห้าลูก
จริงเหรอ
บอกไม่ห้าลูกไม่ต้องกลับ
เอาจริงเหรอโอเคตามนั้นบูธน้ำครับ ที่จริงเขาน่าติดไว้ทุกทุกทุกคันเลยนะทีวีอ่ะใช่ป่ะล่ะ ถูกไหมถูกไหม
ต้องมีดูแล้วต้องมาดูอะไรตรงนี้
อ้าวก็เวลาเรามาซื้อของไง ครับได้แล้ว
แชมป์อิสรพงษ์วามี
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
และตามมาด้วยเก๋าณัฐพลวรสุข ชาติสอง อิกซาฟาดี และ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 มุยที
ค่ะก็สวัสดี ไม่อยู่หรือว่าตลาดสินะคะหมายเลขหนึ่งสี่ สี่หกค่ะ เก่งจะมอบโชคให้กับใครนะคะ และลูก
นักเตะนะครับมุยธีรศิลป์ จับแล้ว
และรางวัลสุดท้ายนะคะนั่นก็คือหมายเลข สามห้าแปดเก้าค่ะ
ท่านสุดท้ายที่ได้รางวัลพิเศษไปถ่ายรูปร่วมกับนักเตะทั้งเจ็ดท่านเลยครับ
พิเศษมากเลยนะคะตรงกลางได้เลยค่ะคุณพี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก มือสิปรบมือ พี่มุ้ยจะพูดแล้ว
ครับผมก็ สวัสดีแฟนบอล บี จี พี ทุกคนนะครับก็ ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน วันนี้ครับได้มาดูเพื่อนแข่งด้วยแล้วก็ได้มาแบบว่าบรรยากาศกองเชียร์ของแบบแฟนบอล บี จี พี ที่ดูถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เห็นหน้าเห็นตาแฟนบอลทุกคนได้ยินเสียงเชียร์ตอนที่เรายิงเข้าอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นอีกบรรยากาศที่ผมเคยเจอครับก็ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นครึ่งหลังกันอีกให้ผู้เล่น บี จี พี ทุกคนทำผลงานได้ดีแล้วก็หวังว่าเราจะมีแต้มกลับมาจากที่ญี่ปุ่นก็ ช่วยกันเชียร์ในครึ่งหลังนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
ว้าวนี่ทำ มาเลยครับ อันนี้เก่งครับ โหทำกันนะมืออาชีพกันเลยอ่ะนะถ่ายแม่หน่อยขวัญใจแม่ โดนนมนะ แน่นอน ได้มืออาชีพเลยนะได้ได้ลายเซ็นใครไปบ้าง
ได้อะไรนะสุรชาติกับอะไรนะอีสานเหรอ
โอเค แล้วเราอ่ะ
เก่งของพี่เก่งเหมือนกัน
กับใคร
คนเดียวคนเดียว
โอเคโอเค ไหน
พี่มุ้ย
โอ้เร็วมากเลย นี่ครับอันนี้มุ้ยธีรศิษฐ์ครับ
ก็ดูแล้วปุ๊บ โอ้เรียบร้อยครับ เป็นใบแดงครับเหลือสิบคนครับบีจีปทุมวันนี้ตามกติกานะครับก็ต้องว่ากันไป
เหลืองที่สองครับใบแดงครับ
นี่ครับ
เป็นดี
โค้ชไทยโค้ชจีต้อง ปรับเทคนิค
ล้ำหน้าครับล้ำหน้าครับล้ำหน้าเฮ้ยเบียร์ล้ำหน้ารอดรอด
ครับประตูนะครับไม่โดนครับจังหวะนี้
เอาไปประตูเหรอ
อะไรครับ หลังจนได้
เก้านาทีอ่ะ
ให้
ยิงได้ถึงสองลูกอ่ะคิดดู
ก็จะ ไปเสมอนะครับเท่านั้นเอง ของสารัต วางเข้าไปดูแม่นๆตรงนี้ต้องเปิดเลยไปยังมงไม่ขาดนะครับพี่ยามเนะต้องขวดลูกนี้ครับ ทางพิธีวัฒน์มงหลุมเข้าในติดยามูระบอลสองต้องยั้งไว้ก่อนนะครับเพราะเขาจะได้จะสวน ไม่ได้ตรงนี้โอ้แล้วเป็นมงใหม่ลุกลงมาสดๆด้วยนะครับบอลไล่เส้นขึ้นมา
เยี่ยม
ตัวกวาดไป
ชนะเกม
นิกิยามาเนะครับ
ขวามา ก็ จบเกมเลยครับ จบเกมนะครับ
สกอร์เท่าครั้งที่แล้วเลย สี่สอง
เด็กไปได้ด้วยสกอร์เดิมสี่ประตูต่อสองนะครับครึ่งแรกที่สนุกเลยครับสองสองผัดกันยิงผัดกันตามนะครับด้านของวากิสกายยิงโทษสอง
สักครั้งนะคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะ แรกไปก็คือหมายเลขสามเจ็ดสี่แปดหมายเลขสามเจ็ดสี่แปดค่ะ
ได้ได้ไงวะ
พอนะคะรางวัลที่สอง
อะไร
รางวัลที่สามต่อ
เข้าก่อน
นะคะกับหมายเลขหนึ่งสามหกสามค่ะ
แน่นอน ไอ้วุฒิได้เสื้อโอ้ได้เลย
สามเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอ้โหนะคะเดี๋ยวรับเราขึ้นมารับรางวัลเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ คุณพี่
ที่ผ่าน ยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้พูดแล้วยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ ยังไงยังไง อะไรนะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน นัดหน้าครับ
อ๋อสัญญาเดือนหกโอเค ขี้หึงก่อนขี้หึงก่อนนะ